ทางจะเข้าป่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Tawan In Italy ค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็มาเข้าป่านะคะ ฝนไม่ตกนะคะ แต่ก็อากาศครึ้มๆนะคะ เหมือนจะตกเหมือนจะตกไม่ตกนะคะ ก็วันนี้เราก็มาเข้าป่ามาดูกันว่าจะได้อะไรมั่งนะคะ ไปดูกันว่าในป่ามีอะไรมั่ง เห็ดหนังไก่นะคะเนี่ย ขนเริ่มนะ ได้น้ำน้อยนะคะ ไม่ค่อยโต หนาเนาะ เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่นะคะเนี่ย ดอกยังไม่โตเลย รอดอกที่ใหญ่กว่าเพื่อน ไม่ค่อยอวบเลยปีนี้ขาดน้ำนะ ฝนตกก็จริงนะคะแต่มันไม่ได้ตกเยอะจนแบบ เห็ดเขาอวบนะคะ ดีกระดงกระแดง เห็ดหนังไก่นะคะ เขาจะขึ้นเป็นแถวนะเนี่ยโตช้ามากเลยเนี่ยปีนี้ เปราะมากนะคะ จับนิดจับหน่อยก็หัก เหนื่อยนะคะ ปีนเขาขึ้นมา นี่ป่าข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวได้ฝน อีกเป็นอาทิตย์ โตเลยค่ะเนี่ย ดอกจะใหญ่กว่านี้นะคะ นี่ตะวันเก็บไปพอ แกงแล้วพอทานนะคะวันนี้ ได้หลายอย่างเลย ทั้งเห็ดหนังไก่ เห็ดแตรดำแล้วไปทำแหนมนะคะ อุ้ยเขาบอกอร่อยเวอร์ ทำแหนมเห็ดแตรดำนะคะ ใส่กระเทียมเนี่ย นัว โหดอกนี้ดอกใหญ่มากเลย เกาลัดก็เก็บ เห็ดเก้าค่ะวันนี้โลภมากนะ โอ้โหดูขา ต้องค่อยแหวกหานะคะ หนามอ่ะ หนามเกาลัด ซ่อนอยู่ใต้ใบ เอ้ย ว่าไงอ้วน ดอกก็จะใหญ่ขนาดนี้ค่ะถ้าได้น้ำได้ฝนนะคะ เนี่ยถ้าเขาโตแล้วนะคะ โอ้ ขายาวค่ะ เอาแค่ดอกไปค่ะ อ้วนจ๊ะ ว่าไงลูก อุ๊ย เดี๋ยว ขาไปตัดที่บ้านนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนามเกาลัดทิ่ม โอ้โห สองแสบ ทำอะไรกัน นาโน่ อะโลละ คุณหาอะไร หารูหนูนะคะเนี่ย จะมีหนูป่า ถ่ายละ โอ้โห ดู ของเล่นสำหรับเขาค่ะ ของเล่นโดยธรรมชาติ คนอิตาลีไม่ค่อยทานเท่าไหร่นะคะ เห็ดชนิดนี้เรียกว่าเห็ด Trombetta da morto นะคะ เดี๋ยวตะวันจะขึ้นชื่อให้นะคะทั้งภาษาอิตาลีแล้วก็ภาษากลางนะคะ เป็นเห็ดแตรดำนะคะ เอาไปทำยำทำแหนมอร่อยนะคะกรุบกรุบกรอบกรอบคล้ายๆกับเห็ดหูหนูนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วตะวันชอบเอาไปทำเห็ดทำแหนมนะคะ แหนมเห็ดดำนะคะ อร่อย อ้วน อุ๊ย อุ๊ย เสียงนก เสียงนกตีกัน มาเสียงนกตีกัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมนกมันตีกันวะ โอ้โห เก็บค่ะเก็บ เราจะเลือกเอาเฉพาะดอกใหญ่ไปนะคะ เพราะว่าต้องไปนั่งทำความสะอาดอีก ต้องผ่าครึ่งกลางเขา เพราะว่าเขาชอบมี เศษใบไม้ค่ะร่วงลงไป ในดอกเขา พอแล้วค่ะ เต็มตะกร้าแหละ พอแล้วเนาะ พอแล้ว เต็มตะกร้าแล้ว เราไปเก็บเกาลัดกันต่อเนาะ พอแล้วค่ะ เห็ดแตรดำแค่นี้แล้วเนาะเดี๋ยวค่อยมาเก็บบันหลัง ถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็จะมาแยกเห็ดนะคะ แยกเห็ดดำแล้วก็ตัดขานะคะ พอดีมื้อเที่ยงแล้วด้วยตะวันก็เลยว่าจะขออนุญาตนะคะ ไปทานข้าวแล้วก็ ทำความสะอาดเห็ดดำนะคะ ตัดเอา ขาเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็ฉีกออกแบบนี้นะคะ เพื่อไปทำความสะอาดนะคะ เผื่อมีเศษ ดินเศษใบไม้อะไรที่อยู่ข้างในนะคะ เพราะเห็ดดำ เขาตรงกลางนี่เขาจะกลวงนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะกลวงแบบนี้แล้วบางทีเศษดินเศษใบไม้นะคะเขาชอบร่วงเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ เราก็จะตัด ฉีกนะคะ ฉีกเป็นครึ่ง แล้วอย่างนี้เราก็ค่อยเอาไปทำความสะอาดได้นะคะ ก็ตะวันก็จะขออนุญาตนะคะ ลาตรงนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Tawan In Italy ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ตะวันนะคะ เพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ไงคลิปนี้ก็ตะวันขอลาไปก่อนนะคะ ไปทานขออนุญาตไปทานเกาลัดค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ